สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพฤหัสบดี คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ข้อตกลงมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ที่เสนอโดย Binance สหรัฐอเมริกา เพื่อซื้อสินทรัพย์ของผู้ให้กู้คริปโตที่ล้มละลาย Voyager ควรถูกระงับไว้ในขณะที่มีการคัดค้านทางกฎหมายที่สำคัญ อัตราเงินเฟ้อราคาผู้บริโภคสหรัฐลดลงเล็กน้อยในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งส่วนใหญ่สอดคล้องกับการคาดการณ์ของตลาด อย่างไรก็ตามค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นหมายความว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงเพิ่มสูงขึ้น ทำให้เกิดภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับธนาคารกลางสหรัฐที่จะผลักดันการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปหรือประกาศหยุดชั่วคราว บริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นเสนอขึ้นค่าจ้างมากที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี เนื่องจากผลการเจรจาด้านแรงงานประจำปีแสดงให้เห็นว่า Japan Inc เชื่อฟังนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะ คิชิดะ ที่เรียกร้องให้ขึ้นค่าแรงเพื่อรับมือกับอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น หุ้นทุนของบริษัทเทสลาเพิ่มค่า สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด หลังจากเพิ่มขึ้นมากถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ระหว่างรอบการซื้อขายดังกล่าว โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ อาร์ เอส ไอ กำลังส่งสัญญาณขาย หยวนร่วง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด อาร์ โอ ซี บ่งชี้โอกาสที่ขาย ดอลลาร์เพิ่มค่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเยนในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคากำลังส่งสัญญาณซื้อ หุ้นออสซี่ดอลลาร์สองรายการลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด โดยค่าลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ ยู โอ กำลังส่งสัญญาณซื้อ ยอดเริ่มสร้างบ้านของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ที่ลงทะเบียนรับสวัสดิการจากการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีดัชนีราคาส่งออกของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที การใช้กำลังของภาคอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ผลผลิตอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพฤหัสบดี ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน